วันนี้ผมจะมารีวิวเวฟร้อยเดิมๆนะครับ จากบ้านวังหินลาด ปั๊มลอยครับ ปั๊มลอยไอ้ อย่างวะ ลืมครับผมลืม ปั๊มลอยแบมโบ้นะครับ ซื้อมาพันห้านี่แหละครับ ไม่แพงครับไม่แพงแถมรั่วด้วยครับ จานคาวาครับเนี่ย ซื้อมาเก้าร้อยครับจานคาวา ดูท่อครับ ท่อผ่าหนึ่งสองห้าครับ ซื้อมาเป็นร้อยห้าสิบครับ ดูครับนี่ อะไรทองครับ โอ้อะไรไอ อะไรทองแดงครับ อะไรทองแดง เยี่ยมครับเยี่ยม โช้ค เอ็ม ดี ไอ นะครับ ตัวนี้พิเศษมาก มีคาร์บอนมาด้วย จะวันนี้จะมารีวิวเวฟร้อยรอบตัดนะครับ มาดูครับกล่อง เอ พี ไอ ครับ
ใส่ใส่ไหมใส่ไหม
ดูนะครับ ลูกโคตรแน่นครับ มาดูกล่องครับ มาดูกล่อง มาดูครับกล่องกล่อง ปิดระเบิดด้วยนะครับ สวัสดีครับ